โอเคครับ วันนี้เรามาเล่น Dead Rails กันนะครับ ว่าแต่ทองมันมาอยู่นี่ได้ไง เอาทองไปขายกันนะ เอ๊ะ แปลกๆแล้ว เมื่อกี้มากับเพื่อนไม่ใช่เหรอ อ้าวเพื่อนหาย โอ้ขายทองก่อน ทีนี้ไปซื้อถ่าน เอาสัก2ก้อนก็พอมั้งแล้วก็คบเพลิงอีกหนึ่ง2ก้อนพอ โอเค ซื้อคบเพลิงด้วย โอเค แล้วจะไปซื้อแบนเดด สัก2อัน แบนเดดอยู่นู่นด็อกเตอร์ โอ้ไปกัน โอเค มาซื้อละ2ก้อน เอ้ย2ก้อนมาว่างั้น ซื้อ2อัน เก็บ โอเค ได้ละ โอ้ เก็บ มันเก็บยากเก็บอินจัง โอเค อันนี้ ป่ะ ไป ออกเดินทางดีกว่า เดี๋ยวจะค่ำก่อน ได้ตายกลางทางแน่ โอเค เดี๋ยวถ้าเขาเพิง โอเค ฐาน2ก้อน ใส่ไป อีก โอ้ย อีกก้อนนึง ไป เครื่องถัง เดี๋ยวเอาคบเพลิงไปติดด้วย ไปติดท้ายดีกว่า โอเค ได้ละ โอเค ไป เดินทางไปกัน ก็คงไม่มีอะไรมากหรอกมั้ง ออกเดินทางสู่10,000 เมตร โอ้ ข้างทางโคตรโล่งเลย ไม่มีอะไรด้วยซ้ำ บ้าน จอด เอ๊ะ ซอมบี้มาดิ มีพวก ไม่ได้กลัว โอเค โอ้ หล่นไปละ เอากิ้งไปไหนครับพี่ มาดิ เจ็บ โอ้ อยู่ไหนละ โอ้ ตายละ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ หยิบไปเป็นเชื้อเพลิง โอเค โอ้ ไม่ใช่ละ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมานั่งทำไมเนี่ย อ๋อลุกไม่ได้ เอาเกมค้าง เอาเข้าไป เอาไป เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ได้ละ ไปแล้ว ไป ในบ้านจะมีตัวอะไรอีกไหม มาดิ 3ตัว เนี่ยล้มไปดิ ล้มไปดิ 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 มันทำไมไม่ตายวะเนี่ยอันนั้นล้มล้มตายตี โอ้ตายแล้วมั้ง โอเคตายหมดแล้วมั้ง เอ๊ะยังไม่หมดเหรอมานี่ดิ เรียบร้อย ตายแล้วตายแล้ว โอ้กระสุนปืนลูกซองเอ้ยเชือกเชือกเชื้อเพลิงชั้นดี โอเคเก็บอันนี้ไปด้วย นี่ เก็บอันนี้ไปด้วยลูกปัด ถึงแม้มันจะขายได้ถูกก็ตาม โอเคกระสุนไปออกเดินทางต่อ กันสมิธ โอเคไป เพิ่งเดินทางมา1,000 เมตรเองเหรอ โอ้ ไปกันต่อ หวังว่าข้างทางจะไม่มีอะไร โคตรโล่งเลย โล่งมาก โล่งชิบหายด้วย ทำไมตอนถ่ายคลิปมันเป็นอย่างนี้ทำไมตอนเล่น บ้านแบบรก 3,000 เมตร โอ้ก็ค่ำแล้ว 4,000 เมตรแล้วไป นึกอะไร เออไม่มีอะไร โอ้เชื้อเพลิงจะหมดละ เออ 5,000 เมตร ใกล้ถึงหมู่บ้านนี่แล้วนี่หว่า ชิบหายแล้วเชื้อเพลิงก็จะหมด ชิบหายละเชื้อเพลิงจะหมด ไปหวังว่าจะไม่เจอหมู่บ้านเร็วๆนี้ ไม่ก็ น่าจะเลยมาแล้ว ชิบหายแล้วไฟไปไหนแล้ว
ไอ้ส้ม
7,500 เมตรโอ้ชิบหายแล้วหมู่บ้าน
ผมมาส่ง
ใหญ่ซะด้วยสิ
สัญญาเนี่ย
รีบรีบรีบเร็วเร็ว โอ้โอ้
สัญญา
โอ้ชิน ชิบหายแล้วเชื้อเพลิงหมด เออถือพลั่วไว้ก่อนดีที่สุด เชื่อแวมไพร์แวมไพร์นี่เนี่ย เนี่ยมาดิมาดิ เออปีนขึ้นปีนขึ้นปีนขึ้นเออ เออไปไหนละไปไหนละ นี่ถือพลั่วไว้ เออเออตัวเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยวะ เฮ้ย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  นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ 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 โอเคลากไปใส่เชือกโอเค โอเคเออเออเออเจ็บเจ็บเจ็บ ตัวอะไรตีตัวอะไรตีโอ้เจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้จะตายจะตาย คุณ โอ้ยตายตายตาย รักษายังไงวะ รักษา กดรักษายังไง ฮะ กดรักษายังไงโอ้รักษาไม่เป็นโอ้ย เอาเข้าไปรักษายังไง เอาเข้าไปโดยโทรศัพท์ก็แบบนี้เนาะ เจ็บโอ้โอ้ชุลมุนมาก เฮ้ยมันโอ้ยไปไปไปกันต่อ โอ้ยโอ้ยอีของวะ เออโอ้ เรียบร้อย เอาแล้วเช้าพอดี โอ้ยอ่ะ อ้าวนั่นเชือกเหรอเอา โอ้ โอเคก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะ